กลาลาลาสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็คนที่อยู่ในแกนลาและนิวเวอร์ทุกท่าน อยู่กับผมซินคนเดิมเพิ่มเติมคือเราอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush ว้าวกลับกันมาอีกแล้วฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวลุงเบนแบทแมนกัน <laughs> จากครั้งที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วใครอยากไม่ได้ดูนะครับไปดูได้เลยผมเล่นแชงขูดตัวนี้อยู่นะเนี่ยโอ้แม่งโคตรโกงนะแม่งแทงทีเดียวขี้แตกขี้ไหลกันเลยทีเดียวก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้ตัวเกมแม่งแจกเพชรเยอะมากนะครับรับกันแบบไม่หวัดไม่ไหวนะวันนี้แม่งแจกไป100 gem แล้วเนี่ยเฮ้ยเกมมันใจดีเกินไปหรือเปล่า แถมมันมีตู้กาชาด้วยนะผู้ชมตู้ไอ้นั่นน่ะตู้ฟรีแต่วันนี้ผมก็กดไปแล้วแหละเนี่ยนะครับเกลือ <laughs> ไม่ต้องรีวิวอะไรมาก เกลือเด็ก gaming เว้นบางคนนะโอ้ยคนใน clan ผมนะครับผมเห็นคนในกิลด์ผมเนี่ยโอ้ยเขากดกันทีเดียวเขาได้ทั้งแชงทั้งเบนแบ็กแมนเลยแม่งเอาดวงมาจากไหนครับพี่กูถามจริงส่วนเรามีแล้วครับผมลุงเบนเลเวล100นะครับส่วนเหรียญนี่ไม่ต้องไปสนใจก่อน ไม่รู้จะใส่เหรียญอะไร <laughs> ยังกากอยู่เนี่ยลุงเบนดูลุงเบนนี่แอคด้วยเป็นไงแอค ปืนไม่เอาไปยิงนะเอาไปตบ <laughs> skill ก็มีอยู่2 skill ฮะก็คืออยู่เฉยๆดีกว่าไอ้หนุ่มให้กูเช็ดหยอให้กูเอาปืนอัดตูดมึงดีกว่า <laughs> skill แรกเนี่ยจะเป็นการใบ้คู่ต่อสู้นะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้ใช่ไหมไหนขอกดไปดูดิเนี่ยนี่เนี่ยข่มขู่ศัตรูไงข่มขวัญไงเห็นหน้าเลยแบบร้องจาก <laughs> ส่วน skill ที่2นะครับอย่าเหลือให้มากนักก็คือ skill ลากหัวตึงๆนั่นเองหรือว่าลากหัวคมๆนะครับถ้ามีอีกหนึ่ง skill ตั้ง ice wall นี่ก็ใช่เลยครับพี่ <laughs> ไปเล่น Free Fire เลย <laughs> คุณสมบัติมาดูกันนะฮะตอนที่ได้รับความเสียหายด้วยการโจมตีปกติครั้งที่3เนี่ยจะซัดศัตรูให้ปลิวนะครับ ตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill ที่2จะเพิ่มเวลา cooldown skill ของศัตรูเพิ่ม 30% เลยนะทำให้มึงใช้ skill ได้ช้าลงอีกสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% แล้วก็ย่นเวลา cooldown ของ skill 2 15% เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะข่มขวัญก็คือถ้าหากว่ามึงใช้ skill แรกก่อนและตามด้วย skill 2เนี่ยคือบอกโอ้โห damage แรงขึ้น 50% นะท่านผู้ชม สมก็เป็นลากหัวคมๆจริงมาดู boost คุณสมบัติกันสักนิดนึงนะฮะฟื้นฟูพลังชีวิต 5% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 45% ของพลังชีวิตว้าว ตึงจัดเลยลุงเบนเรา และตอนนี้โอ้เล่นวันหยุดซะด้วยนะครับกูว่าเขาน่าจะตึงกันเต็มเลยไม่รู้ว่ากูจะเล่นกับเขาได้หรือเปล่าตัวนี้เป็นสายโล่นะครับเราต้องเป็นแบบนักวางแผนนักคุมเชิงนะครับอาจจะไม่ได้ kill เยอะเหมือนแบบเล่นแชงนะครับคลิปที่แล้ว แต่ก็กูก็ไม่ได้เล่นเก่งเด้อตอนนี้อยู่ rank A ฮะไปดูกันดีกว่าว่ากูจะชนะสักกี่ตาเล่นสัก4ตาแล้วกันไปดูอาจจะแพ้ทุกตาเลยก็ได้ <laughs> Let's go จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy โค้ดขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะ มาที่ตาแรกกันนะฮะมาดูฝั่งเรากันครับผมเบนแบทแมน2ตัวมีลบลุจิ และก็ใช่แล้วผมกัปตันของเราผมแดงแชงคูด และฝั่งเขามีกิวเตโซโลมีเบนแบทแมนมีลูฟี่มีเลลี่ตอนหนุ่มครับผมเฮ้ยตรงนี้เราลากหัวได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองลากหัวดูนะเผื่อได้สักตัวหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่ามากูเห็นในคลิปนะมีคนทำอยู่ลากหัวตรงเนี้ย ไปเลยปั๊บลากก่อนเลยปั๊มยิงโดนไหมเนี่ย เอ้ยโดนสองตัว <laughs> ไอ้โคตรเท่ไอ้โดนจริงด้วยว่ะเฮ้ยเป็นโคตรไกลเลย skill มึงเนี่ยพี่เฮ้ยไม่เอาจริง skill ไม่ของจริง skill ของจริงจัดเลยมาเลลงเลหลีอะไรก็มาดิ กูพร้อมเสมอกูพร้อมยิงอีกรอบอ่ะเดี๋ยวเอาธงตรงนี้ให้เต็มก่อนละกันมาเลยเข้ามาเลยผมพร้อมเสมอมาเลยกิเตโซโลกิเตโซโลอะไรเนี่ยกูใบก่อนเลยใบป้าบเรียบร้อยใบแล้วโอ้ยมันยังกระเด็นอยู่เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าลูฟี่หัวลูฟี่ ไอ้กูโดนใบกลับเฮ้ยกูโดนใบท่านผู้ชมโดนทุบเฮ้ยตายกูเกือบตายกูนี่แหละเกือบตายเฮ้ย หนีก่อนหนีก่อน ลูฟี่เหรอยิงไปก่อนไอ้กูยิงไปไหนวะเนี่ยเอายิงไปโดนเลลี่เฉยเลยนอนคว่ำตายโหงอยู่ตรงนั้นแล้วท่านผู้ชม <laughs> มาดิว้ามาดิน้องว้ามาดิว้ามาดิใบก่อนเลยใบก่อนเลย <laughs> กูใบไก่นะเว้ยไอ้จะเป็นแบ็คแมนฝั่งเขาก็ ลูฟี่ไอ้กูตายโอ้โหกูจะตบลูฟี่แต่ลูฟี่ตบกูตายซะก่อนนะ <laughs> เหมือนเดิมครับผมลุงเบนของเราก็แพ้ทางพวกแบบตัวสาย burst เหมือนเดิมเลยลูฟี่เนี่ยแม่งเอ้ยอ้าวลูฟี่อยู่นี่เองเหรอจ้าลูฟี่จ๋าลูฟี่จ๋าขอใบก่อนเลยจ้าปุ๊บเข้าไปจ้าเฮ้ยมันแดดได้ปะเนี่ยกูยิงเลยละกันปั๊มตายเฮ้ยลากหัวก็ตึงๆลากหัวคมๆลากหัวคมๆเฮ้ยไปเอาไปหน่อยไปเอามันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยใครปาดกู เฮ้ย เลหลีอย่างนั้นเลยเกินไปแล้วเลหลีโอ้ยแล้วมันยึดธงโคตรเร็วเลยท่านผู้ชมเฮ้ยมึงเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยกูแดดหลบกูแดดหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไม่อยู่แล้วท่านผู้ชมเอาไม่อยู่แล้วตาดิ เฮ้ย เอาเฮือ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 โดนยำสองตีน แดดหลบแดดหลบ ใบหน่อยละกันเอ้ยใบแล้วมันยังใช้ skill ได้อยู่เลยเฮ้ย เกินไปหรือเปล่ากูยืนเหล็กเอา ตายโหงเกมมิ่งไปดิไปดิยึดธงดิยึดธงดิยึดธงดิเฮ้ยมันเอาจริงมันเอากูตายเกือบได้ธงเลยนะพี่เฮ้ยเหลือ15 วิแล้ว เฮ้ยต้องชนะนะเว้ยเฮ้ยกูเอาตัวอื่นมาก่อนนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ลุงเบนกูหยุดไว้แค่นั้นก่อนเฮ้ยชนะใช่ไหมเนี่ยแต่เราได้ช็อตเด็ดอยู่นะช็อตที่แบบเปิดเรื่องมาแล้วกูก็ยิงหัวเขาเลยอ่ะ แม่งโคตรเฟี้ยวเลย เล่นตาดีเยอะๆมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมาดูที่ตานี้ฮะมีลุงเบนมีสเน็กแมนมีโอแชงคูดแล้วก็หนวดขาวครับผมฝั่งเขามีลูฟี่หนวดขาว2และลุงเบน1ครับผมแต่เขานี่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ตานี้น่าจะมีสิทธินะท่านผู้ชมเหมือนเดิมฮะเรายืนธงแรกให้เต็มก่อนแล้วค่อยเดินหน้านะครับไปชักธงแรกออกมาป้าบเรียบร้อยเดือยืนธงแรกเลยหลังจากนั้นส่องก่อนฮะส่องเผื่อมีใครให้ยิงแต่เหมือนจะไม่มีฮะสเน็กแมนเราไปเอาธงตรงกลางเลยครับผมถือว่าใช้ได้แต่ตอนนี้มีหนวดขาวมาตรงนี้กูยิงก่อนเลยแต่เหมือนจะไม่ได้อะไรเลย <laughs> กูเข้าไปใบก่อนดีกว่าใบก่อนเลยเรียบร้อยเอ้ยมันแดดได้แดดแดดแดดเหรอแดดหนวดขาว เอาเหรอหรือจะเอากับพี่เดี๋ยวพี่ยิงไส้ไหลเลยนะพี่ยิงไส้ไหลจริงนะพี่บอกก่อนนะบอกก่อนนะ มันล่อให้กูออกไป ฮะพร้อมเลยใช่ไหมพร้อมที่จะตายหรือยังหนวดขาวจ๋าหนวดขาวจ๋าลากหัวตึงๆเฮ้ยไม่โดนมันแดดได้เกินไปหรือเปล่าใบไปเลยละกันงั้นก็เรียบร้อยแล้ว ลาก่อนนะจ๊ะ ลาก่อนนะจ๊ะโอ้ยหลบกระสุนลากหัวตึงๆกูได้ยังไงโอเคธงนี้เต็มฮะไปแล้วก็ขึ้นไปด้านบนต่อกันเลยเอาแม่งตายโหงกันหมดแล้วแชงคุมอยู่แชงคุมอยู่โอเคเดี๋ยวกูคุมตรงกลางให้เพื่อนไปเลยเพื่อน พี่ยืนตรงกลางให้เอง skill ลากหัวพี่กำลังจะมาบูทเรามาแล้วด้วยแบบนี้ก็สบายบือสะดือบูแล้วฮะลูฟี่กูขอโอ้กูเข้าไปเอาทำไมเนี่ยข่มขวัญศัตรูฟาบ มันเข้ามาลากหัวกู นะกูขอลากหัวกลับปั๊มเฮ้ยนอนหงายเงิบหงายเงิบเฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงเอาอะไรรออะไรรอไว้รอมันแดดแดด หงายเงิบไปดิ มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิข่มขวัญศัตรูโดนสองเลยโดนสองเลยหวดปับเพลี้ยแล้วลากหัวเขาตึงปั๊มตาย เป็นไงล่ะรอจนไปกับมึงรอนี่หงายเงิบหงายเงิบมาดิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมารอลุกขึ้นมาทุบทุบนี่หงายเงิบยังไม่ตายอีกมึงอึดจังวะเพื่อนกูถามจริงนี่ไงตายไปเลยใครจะมาอีกใครจะมาอีกกิวเตโซโลใบกิวเตโซโลไปก่อนแล้วก็ทุบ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 หงายเงิบหงายเงิบ รอมันลุกขึ้นมารอมันลุกขึ้นมาเลงแล้วเลงแล้วก็สาบหัวคมๆตายเฮ้ยโคตรเท่ ดึงธงกลับหน่อยพี่โอ้มาอีกแล้วหนวดขาวหนวดขาว หนวดขาวจะเล่นตุดคุณงาใบไปก่อนเลยครับพี่เอ้ยใบไม่ติดไม่เอามาตาเฮ้ยอะไรกันอะไรกันอะไรกัน มาเด้มาเด้มาเด้อะไรอะไรทุบอะไรทุบอะไรฮะเก่งๆขนาดนั้นเลยลูฟี่มึงเก่งๆขนาดนั้นเลยเย้ยหนวดขาววิ่งแล้วอ่ะหนวดขาวจ๋าไปไหนจ๊ะหนวดขาวหนวดขาวจ๋าหนวดขาวจ๋ากูขอใบหนวดขาวก่อนเลยจ้าเรียบร้อยจ้า ตายไปจ้าเฮ้ยเป็นแบ็คแมนลากหัวโอ้ยโหมันลากกูก่อนฮะเอ้ยแต่ก็ชนะครับผมตานี้เยี่ยมว่ะ very good ได้ MVP ปะเนี่ยไอ้ผมตัวตึงอยู่นะพี่ MVP ปะเนี่ยเฮ้ย MVP ตึงๆใช้ได้ตานี้มาแล้วมาแล้วฝีมือเริ่มมา มาดูกันที่ตาต่อไปครับผมตานี้เรามีลูฟี่มีลอนะครับแล้วก็แชงแล้วก็เบนแบ็กแมนฮะส่วนฝั่งเขามาดูกันมีลอเหมือนกันมีเลลี่ครับผมมีเซตโต้ฮะมีโซโลอุ้ยมีเซตโต้ด้วยนะตัวตึงน่าจะฆ่ายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราลากหัวได้ไงตามคอนเซปต์เราเหมือนเดิมฮะเราเอาธงแรกก่อนนะจ๊ะยืนธงแรกให้พี่หน่อยจ้าน้องๆพี่ชักธงแรกแล้วบุ้มโอเคขอยืนธงแรกให้เต็มก่อนโอเคแล้วแต่ละคนก็ขี่เรือกันแล้วฮะเรือไม่โคตรโหดเลยเอาลูกเจ้าทะเลมาทำเรือ <laughs> กูเลยยังชอบเกมนี้ โอเคตรงกลางกำลังนัวเนียกันฮะยังไม่มีใครได้ธงเด้ออุ้ยไปเลยแชงพี่แชงไปเลยเต็มแล้วผมเต็มแล้วผมกำลังไปเฮ้ยว่าไงว่าไง <laughs> ว่าไงโซโล ว่าไงโซโลกูยิงเฮ้ยมันหลบได้หลบได้เลยจ้ะหลบได้เลยจ้าคิดจะมาทำอะไรจ้าเลลี่มาทำไมล่ะครับเนี่ย เลลี่มาทำไม ฮะมันแดดหลบเบอร์ตายไปดิครับ <laughs> แดดทำไมคิดว่าจะพ้นเนื้อมือวัยรุ่นลากหัวคมๆเลย ขาด skill เดียวตอนเนี้ย skill ตั้ง ice wall ใครมาอีกแล้วเนี่ยฮะใครโอ้โอ้โหมันเอาจริงมันปาดกูจริงขอใบก่อนแล้วนะใบไปก่อนหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดนไม่โดนใบงั้นก็ลากหัวไปก่อนหนึ่งทีปั้มนี่ติดเสาติดเสา <laughs> ติดเสาไปเลยดิพี่ฮะ ทุบเลยแล้วกันทุบทุบโดนปาดนี่ไง ลงทะเลไปเลยขึ้นมาไอ้หนุ่มมึงขึ้นมาไปไหนไปไหนแล้วต้องท้ากันน่ะเฮ้ยมันแดดโอ้ย อย่าใบให้พี่เดี๋ยวผมใบให้ครับพี่ เอากระทืบมันไปก่อนนะพี่นะ <laughs> ผมใบเลยป้าบเรียบร้อยครับผมใบแล้วครับพี่โอเคพี่แชงจัดการหน่อยพี่แชงเฮ้ย กูใบแล้วไม่ใช่เหรอไม่ติดเหรอวะฮะกูถามจริงกูลากไปเลยแล้วกันป้ามโอ้ยโอ้มันล้มพอดีกูทำมันไม่ล้มนะกูบอกให้ตายไปแล้ว มันปวดจัดเลยว่ะตัวเนี้ยมันปวดจัดเลยว่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เบนกูกำลังจะกลายเป็นเบนเทนแล้วกูใบก่อนเลยกูใบก่อนเลยเรียบร้อยแล้วเอาเลย เฮ้ยมัน warp ได้มันกันสถานะลึงยังไงไงวะตัวเนี้ยกูถามจริงเหรอ ตายตายไปสักทีแม่งกว่าจะตายไอ้พวกนี้เดินป้วนเปี้ยนนี่โอ้ยยิงไปไหนก็ไม่รู้ฮะยิงไปซอยไหนเลยไม่รู้เมื่อกี้ ลุกขึ้นมาครับไอ้ตัวที่ชื่ออะไรจำไม่ได้ครับโอ้ยทำทรงเก่งจังเลยครับพี่แต่กูก็จะตายแล้วเหมือนกันมันบูทแล้วด้วยในประเด็นกูใบก่อนเลยแล้วกันโอ้ย ผล diamond นี่เองตัวนี้ ตานี้เหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยท่านผู้ชม กูงงเหมือนกันก็ยิงไปก่อนเลยปั้มไม่รู้โดนใครหรือเปล่าไม่น่าโดน จบแบบงงงชนะได้ยังไงวะเนี่ย มาดูที่ตานี้กันฮะฝั่งเรามีหนวดดำครับผมมีแชงเวอร์ชั่นเก่าใช่ไหมเนี่ย <laughs> มีโรเจอร์แล้วก็มีลุงเบนฝั่งเขามีโอ้ยแชงใหม่โอ้ตัวแก้ทางโอ้โห เฮ้ยเล่นแต่ละตากูเจอแต่วัยรุ่นตึงๆทั้งนั้นเลยอะไรวะเนี่ยขอให้ได้โดนนะตาเนี่ย วิ่งคุมเชิงกันก่อนไปธงแรกมาสวยไปเลยไปเลยพี่น้องชาวไทยไปเลยเดินไปก่อนเลยคุมธงนี้ก่อนเลย มาไปโอเคมีใครให้ลากหัวตึงๆเล่นตรงนี้ไหมครับเหมือนจะมียิงไปเลยแล้วกันแต่มันไม่โดนใครเลยคืออะไรเราไม่เข้าไปอาละเวงแล้วกันขอยืนธงนี้ให้เต็มก่อนฮะแล้วค่อยเข้าแล้วกันนะโอเคยืนธงนี้เต็มเรียบร้อยครับผมไป let's go ไปอาละเวงกันตรงกลางดีกว่าเฮ้ยมีใครให้อาละเวงบ้างครับเว้ยเกินไปหรือเปล่าแต่ละคนเนี่ยเกินไปหรือเปล่าไหนมีใครลากหัวไหมเนี่ยเฮ้ยไม่มีเลยไหนลุงเป็นฝั่งมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ไงอยู่นี่กูลากหัวเลยแล้วกันปั้มไม่โดนมันติดสถานะอยู่โอ้ยตัวเจียอะไรวะเนี่ยไดโนเสาร์จากยุคทีนีเชียนหรือไงวะเนี่ยกูถามจริงเลยเนี่ยใบแม่งเลยไม่ใบติดปะเนี่ยเอ้ยนี่ไงตายไปเลยแม่งกว่าจะตายขอเลือดหน่อยพี่ไม่ไหวแล้วมาอีกแล้วฮะโอ้หนวดขาวหนวดขาวมาดิมาดิผมพร้อมเสมอผมพร้อมลากหัวคมๆพี่เสมอเอาเลยละกันบุ้มตาย <laughs> ยังมันมาดิใครอีกอะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรโอ้มันปาดกูอะมีฮอกอะเฮ้ยเฮ้ยตัวด้านหลังเฮ้ยอะไรเอ้ยไม่โดนปับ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 ทุบทุบทุบจับจับทุบตายโอ้ย มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายแต่เลือดกูเดียวจะหมดแล้ว ทุบทุบทุบ กูต้องเอาให้ตายไอ้หำเนี่ยเอาดิเอาดิ ปาดมันปาดมัน ใบมาแล้วกูใบมาแล้ว สวย ตายไหมไม่ตายด้วยโอ้ยโหดเกินไปหรือเปล่าฮะกูลากหัวเลยละกันบ้ม เรียบร้อยสวยสวยมาใครอีกใครอีกเฮ้ยไอ้วัยรุ่นไดโนเสาร์จากยุคจีนีเชียนมันเอาแล้วมันไถกูแล้วมันไถกูแล้วไปไหนแล้วเฮ้ยโอ้โห ไม่โคตรน่าเกลียดน่ากลัวเลยกูจะไม่เล่นตัวนี้อย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมกูบอกตามตรงเร็วเหลือ20วิน้องลุกขึ้นมาน้องลุกขึ้นมาขอใบเลยนะน้องนี่ไงใบเรียบร้อยตายตาย <laughs> ทุบใหญ่เลย มีใครให้ผมลากหัวอีกไหมครับเฮ้ยเชงขูดเชงขูดครับขอลากหัวหน่อยป้ามเฮ้ยมันลากหัวระยะแบบนี้ไม่ได้เหรอวะเนี่ยเฮ้ยแต่ทีมเราชนะอยู่เอาอีกตัวนึงขออีกตัวเอ้ยเกือบไปแล้วชนะครับสำหรับตานี้สวยฮะมาดูกันใครได้ MVP กูหรือเปล่าโอ้ให้เขาไปแล้วกันนะ EX ไง <laughs> มาดูตานี้กันฮะฝั่งเราลุงเป็นลูฟี่รอและก็ ไอผลเพชร <laughs> กูจำชื่อไม่ได้ฝั่งเขามีลูฟี่ X ก็แล้วก็เปโลเปโลลินพร้อมแล้วก็ let's go ฮะยืนธงแรกให้ได้ก่อนโอเคมา เฝ้าธงแรกกันก่อนโอเคสวยครับพี่น้องชาวไทยมาเลยมาเลยไม่ต้องตีกูตีกูทำไมโอเคเต็มแล้วครับผมสำหรับธงแรกงั้นก็ต่อเลยแล้วกันมันเขาจะไปอาละเวงกันด้านบนตึมเลยฮะแต่ผมนั้นไม่สนใจด้านบนเพราะเรานั้นเล่นแต่ด้านล่างจะดีกว่า <laughs> แล้วใครหล่นลงมาด้านล่างก็เด้ยมาดีน้องมาดีน้องเฮ้ยไม่เอาธงเลยครับพี่เหรอเอาไม่เอาผมขอนะธงเนี่ยผมบอกเลย เฮ้ยฝั่งเขามันเอาอยู่ด้วยนะเฮ้ยมันเอาอยู่ด้วยเฮ้ยลากหัวคมๆก่อนปั๊มปุ้มโดนด้วยสวยสวย ขึ้นมาด้านบนก่อนละกันขึ้นมาด้านบนก่อนละกัน โอเคงั้นขอยืนธงด้านบนก่อนละกันอ๋อยเต็มไปเลยเดี๋ยวกูเฝ้าเองด้านบนอะมามึง EX เหรอ EX เหรอดูดกัวดูดกัวฮะคิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอเป็น EX อะ ไปไหนจ้าไปไหนไปไหนจ้าฮะนี่หล่นไปเลยเฮ้ย EX มาของจริงของจริงมาแล้วโอ้โห เล่นกูยับเลย ลากหัวคมๆหน่อยพี่ปั๊มโอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆฮะแม่งโกงเกิน สัตว์กูซะเป็นขี้เลยกูยิงแม่งเลยแล้วกันปั๊มโอเคหงายเงิบฮะไอ้หนวดดำมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิกูใบก่อนแล้วใบก่อนเลยโอ้ แชงเหรอแชงระดับธรรมดา กระจอกแท้ <laughs> ตายไปซะเหมือนเดิมขึ้นไปเฝ้าด้านบนกันก่อนฮะกูเห็นแล้วไงนะกูเห็นแล้วไงกูเห็นแล้วไงเอ้ยดึงอะไรล่ะดึงอะไรล่ะเอ้ยดึงอะไรโอ้มันดึงได้มันดึงได้เอ้ยโอ้ยยิงแม่งได้ไหมเนี่ยโอ้โหกูตกลงมาด้านล่างเลยเกินไปหรือเปล่าครับพี่ทำกับกูอย่างนี้ได้ยังไงสาวโบมานี่มามึงอะ นี่ไงใบแม่งแล้วก็ยิงบุ้มไม่โดนด้วยหลบได้เกินไปหรือเปล่าเว้ยเกินไปหรือเปล่าเว้ยสาวโบตัวนี้มันเก่งขนาดนั้นเลยกูถามจริง หวดหวดแม่งหวดแม่งหวดแม่งเอ้ยตาย สวย ว่าไง EX ว่าไงว่าไงตายโอเคสวยสวยรอบนี้มาดีมาดีเกมมิ่งอะไรอะไรรออะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยชนะเฉยเลยว่ะเฮ้ย <laughs> อะไรกันเนี่ยอยู่ได้ตบฟรีออนไลน์ <laughs> ชนะเฉยเลย MVP ไปดิครับ อะไรวะงง มันจะพลิกเกมได้ตลอดจริงฮะเกมสตินนี่โอเคก็ประมาณนี้สำหรับลุงเบนของเราก็ถือว่าใช้ได้ฮะแต่ใครเล่นเป็นพิวๆเนี่ยจริงๆมันยิงได้กับแบบครึ่ง map เลยนะท่านผู้ชมนะแต่ผมไม่ค่อยถนัดสายโล่เท่าไหร่ผมชอบวิ่งบวกเหมือนแชงค์มากกว่านะตัวต่อไปครับผมเดี๋ยวผมจะหา ID มารีวิวนะครับเป็นโรเจอร์เลเวล100นะครับเดี๋ยวน่าจะเป็น ID ใน clan ของผมหรือว่าในกิลของพวกผมเองนะครับเดี๋ยวไปหามาเห็นเขาบอกว่าโรเจอร์เนี่ยมันยังโกงกว่าแชงค์อยู่เลยนะฮะมันจะเป็นจริงหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับผมฝากกันด้วยฮะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเสียงแหบหมดแล้วครับผมอัดมา โอเคบ๊ายบายครับเจอกันสำหรับ One Piece Bounty Rush บ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป